สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม นี่พอเงาะป่า official ครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่วัด วัดหนึ่งนะครับผม เราบ่สามารถบอกชื่อวัดได้นะครับแต่ว่าเบิ่งสัตว์เลี้ยงอยู่วัดของเพิ่นนะครับผม นี่ครับ พี่น้องว่าเป็นหยังนี่ครับผม หากินอยู่นี่ครับ โอ้ขุนคนครับพี่น้องมีกระต่ายครับ ทั้งกระต่ายทั้งไก่ครับ หลายเด้พี่น้องอยู่นี่ เบิ่งครับครับ ขุนคนเป็นหยังไงครับ ว่าหั้นหนูเห็นกระต่ายอยู่ไสล่ะว่าหั้นนี่ทางนี้ล่ะครับ โอ้แต่ว่าเราคุ้นคนอีหลีครับตอนนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังน้อครับนี่ครับ โอ้ไปแล้วครับผม ซ้อมเบิ่งคนครับ คนก็ซ้อมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาเบิ่งกระต่ายนะครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้องกระต่ายครับผม นี่นะครับกระต่ายครับ ตายนอนเล่นอยู่ดินครับผม โอ้แต่ว่าไก่ไก่นี่หลายอีหลีพี่น้องไก่ป่าครับ นะครับย่างอยู่นะครับผม ป่าดีเนาะ เป็นป่าอีหลีครับตรงนี้ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ครับ มาแล้วครับผม เดี๋ยวผมไปเบิ่งไกลๆนะครับผม โอ้ตัวพี่น้องครับตัวงันเลี้ยนเขาป่าแล้วครับนี่ครับไม่เห็นอีกตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ ตัวนี้มีเขาด้วยพี่น้องเนี่ยแต่ผมบ่เห็นเขาแล้วครับมันมืด ผมจะลองย่างไปไกลเบิ่งนะครับมันสิตื่นบ่ครับแล้วแล้วผมไปย่างไปเบิ่งครับโอ้นี่ครับพี่น้องผมขอไกลได้ส่ำนี้เด้อครับเด้อพี่น้องโอ้พี่น้องมีกระต่ายมาหาผมครับ กระต่ายครับผม อืมตอนนี้มา ยืนกินเลี้ยงบ่ครับอยู่หั่นครับ ยืนเบิ่งผมอยู่นี่แต่กระต่ายครับโอ้ กระต่ายเขาจะมาพี่น้องโอ้ โอ้ลึงคนนะพี่น้องกระต่ายอยู่นี่ แต่ตัวนั้นก็ลึงนี่มันไม่ อันนี้แต่ผมเห็นตัวหนึงเลียนเลียนไปได้นี่ครับพี่น้องว่าหันตัวหนึงครับ แต่เพิ่นนี่เพิ่นยืนนิ่งเลยครับยืนเบิ่งคนครับผม โอ้ไปแล้วพี่น้อง ไปในป่าแล้วครับ โอ้ผมครับพี่น้องอยู่ในป่าครับสองตัวครับผม เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปเบิ่งครับ เบิ่งเด้อครับนี่ครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับผม อีกตัวหนึ่งลีอยู่ในนี่ครับนี่ครับ นะครับกำลังสิย่างเข้าไปหากันนะครับผม นั่นครับ อยู่หม่องกอนั่นกอไผ่หยังนี่ครับ นี่ครับผมบ่สามารถบอกชื่อวัดได้เนาะครับผม แต่ผมรู้ บอกแค่ว่าอยู่ในเขต จังหวัดอุดรนี่แหละครับแต่บ่บอก บ่บอกเป็นว่าเป็นวัดใดอำเภอใดเนาะครับผมเนาะ หา มันส่งต่ออันเกิด อิหยังต่อผลเสียต่อวัดเพิ่นเนาะครับผม ผมบ่สามารถบอกได้นะครับ เป็นที่ท่องเที่ยว ของชุมชนอีกหม้องหนึ่งแหละเป็นไปได้ครับผม เป็นวัดป่าครับผมโอ้ผมครับซุมหนึ่ง โอ้แต่ทางทางพุ่นก็มีครับพี่น้องพุ่นครับ เห็นบ่น้อนั่นน่ะพี่น้อง บ่เห็นนะรถ โอ้หลายหลายพี่น้องหลายอีหลีครับผมยอมรับหลายอีหลี เดี๋ยวผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับผม รบกวน สัตว์ป่ามาหลายแล้วครับผม ขอขอจบคลิปเพียงนี้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ น้อง มาพอครับ อี พี ที่สองครับวันนี้ผมย่างก็พอนกยูงครับพี่น้อง พี่น้องครับนกยูงครับผม นี่นะครับผมหัวตะย่างมาพอครับผม โดดโอ้ยโดดนะครับ นกยูงครับพี่น้องผมหัวตะย่างมาพอครับ โอ้ มันง่อยอยู่ครับฟังหันนี่โอ้ โอ้ผม บอกไว้เลยครับพี่น้องครับ อันฟ้านหรือมันเก่งนี่ยังนี่อยู่ทุกพื้นที่ของวัดเลยครับผม หลายอีหลีครับผมทางผมก็มีครับทางในนะครับตัวหนึ่งครับ โอ้เยอะครับพี่น้องครับ โอ้สองตัวเพิ่นต้นเดี๋ยวผมสิลองย่างค่อยๆย่างไปเบิ่งเนาะ อันนี้ครับเป็นว่าเลี้ยงกันครับไปแล้วครับย่างค่อยๆย่างไป นะครับ อยู่ทุกพื้นที่เลยครับผม โอ้เยอะเยอะพี่น้องครับผมป้ายางเบิ่งครับครับผม พี่น้อง <laughs> มาอีกแล้ว โอ้ผมครับโอ้กำลังติดสัตว์กันครับพี่น้องทุนครับ นะครับ แต่ตัวหนึงอยู่นี่ครับผม เห็นไหมครับผม แต่ตอนนี้ครับ <laughs> มีกระต่ายสองตัวพี่น้องโอ้ ตาหักคัก ครับผม พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ขาวๆนี่ครับนี่ โอ้กล่องมั่วครับผมนี่ครับหันหน้าทางเอาอยู่ครับอยู่ซ่องกลางต้นไม้นะครับผมตัวหนึ่ง แล้วผมจะลองย่างหาเบิ่งอีกครับว่าจะมีเป็นกลุ่มเป็นฝูงอยู่เป็นฝูงบ่ครับแนวมื้อนี้ ครับผมมื้อนี้ผมขอมาอยู่จุดศูนย์กลางของสวนสัตว์ครับ ผมคิดว่าเลย โอ้หลายอีหลีพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับนี่ก็นกยูงเนาะครับ แต่ข้างเต้ล่ะอีกตัวหนึงนะ นี่ครับ โอ้หลายหลายพี่น้องหลายแห้งหลายแห้ง อันนี้พี่น้องเห็นบ่น่ะ อันน่ะ นะครับ โอ้หลายแห้งดีพี่น้องครับ โอ้ อุ้ยพุ่นครับตัวหนึงพี่น้องกำลังย่างมากพุ่นน่ะ โอ้ผมบ่ได้มานี่โดนแล้วครับผม นะครับนะครับกำลังย่างมากครับนะครับ ป๊าดผมบ่ได้อยู่นี่โดนแค่สามสิบกว่าแล้วบ่นี่ครับนี่นั่นน่ะ ผมบ่ได้มานี่แบบมัน แปด ห้าหกเจ็ดปีแล้วบ่บ่ได้มานี่ อู้หลายอีหลีครับพุ่นครับ ทางบุญก็มีเด้อครับพุ่นครับ อู้พี่น้องเบิ่งอันนี้บัดทีนี้ พี่น้องเบิ่งอันนี้ พี่น้องว่าเป็นหยังกันครับนั่นๆๆๆกำลังสิขึ้นไปนั่นน่ะ มองหันนี่พี่น้องเห็นบ่เห็นแต่หาง ปาดโธ่เดี๋ยวๆมันมีมุมที่ให้เบิ่งบ่วะ อู้นั่นน่ะเห็นแต่หัวแลบลิ้นพะลาบพะลาบอยู่นั่นพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้บ่เห็น เลี่ยนพี่น้องเลี่ยนครับ เลี่ยนก็มีครับพี่น้องอยู่นี่ ปาด อุ้ย อุ้ยพุ่นครับคู่หนึ่งอยู่พุ่นครับ ฟ้านครับพี่น้อง พุ่นครับคู่หนึ่งอยู่พุ่นครับ แต่เพิ่นนี่เลี้ยวเบิ่งผมอยู่นี่นี่นั่นนั่น นี่ครับนี่อยู่ซื่อต้นไม้รอต้นไม้น่ะ ปาดพี่น้อง หลายครับ เราสิย่างเบิ่งคู่พุ่นครับผม เฮาย่างแรงบ่ได้แล้วครับผมหามันตื่นครับผม เดี๋ยวผมสิตัดตอนไปเบิ่ง คู่นั้นเนาะครับผมอยู่ใต้นั้นเนาะครับเนาะผมสิตัดภาพไปเลยครับผม โอ้พี่น้องไปแล้วครับ ไปแล้วผมย่างอันนั้นเลยย่างมาเห็นคนมาไปเลยครับผม โอ้หลายอีหลีพี่น้อง ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ โอ้พี่น้อง ย่างมาบางหันครับ เลี่ยนนะพี่น้องเลี่ยน กล้วยกล้วยมาบางหันครับ เห็นเลี่ยนครับพี่น้อง กำลังลอกคราบครับนี่ นี่เนาะครับผมเลี่ยนครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม